ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอัปเดต คอหมูย่างจ้ะ อ่า มาเบิ่งคอหมูย่างเด้อจ้ะ ไผว่าแพงแน่น้อ กล่องละสามสิบบาท แพ็กเกจอย่างดีนะคะ สามสิบบาทจ้า น้ำจิ้มแจ่วค่ะ แซ่บๆ เปรี้ยวหวาน ขายไปเนาะค่ะเนาะ กล่องละสามสิบบาท บ่รู้ว่าแถวใดเขาขายแบบใดเนี่ยเนาะ โอ้ย ดูเอา อัปเดตให้ดูค่ะ มีน้ำตก อันไว้เฮ็ดน้ำตกเนาะจ้ะเนี่ย น้ำตกก็ขายบ่แพงเด้อ น้ำตกหมู คอหมูย่างอย่างดีเด้อค่ะ บ่แม่นเนื้อติดมัน คอหมูย่าง น้ำตกก็ขายสามสิบบาท หั่นไปแล้วก็ไป ไปปรุงอยู่ร้านจ้า เฮ็ดเป็นชุดเลย ชุดละสามสิบบาท เฮ็ดไปนำกัน นี่ล่ะ อัปเดตให้เบิ่งค่ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหยังแหน่ ก็มีนี่ล่ะคอหมูย่าง แล้วก็น้ำตกเนาะค่ะ น้ำตก ย่างหมูเหลืองๆ ก็มีซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ อุใส่ใบยะนางแล้ว ใส่น้ำปลาร้าแล้ว เหลือแต่ปรุงจ้า มาอัปเดตให้ดู หลังจากห่างหายไปนานเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมีเวลาจ้า อ่า เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เตรียมของก่อนแป๊บหนึ่ง ติดตามไปนำกันเลยจ้า นี่จ้า หมกไก่ใส่ปี มื้อนี้หมกละยี่สิบจ้า เนี่ย หมกไก่ใส่ปี เหลือทอดหมูนะคะ อ่า ติดตามไปนำกันเลยว่ามีหยังมื้ออีหยังแหน่มื้อนี้ โอเค มีน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ ส่วนละยี่สิบบาท มีมะเขือ มะเขือแล้วก็อันนี้ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวบ่หลายดอกค่ะ เหลือทอดไก่ทอดหมูอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ